สุขสำราญ ย่างไปย่างมานี่ก็เมื่อยแห้งเลย มันก็แห้งเมื่อยแห้งอยากขาดบัดนี้ ขาดเนาะขาบนอึดดอก ก็แห้งสั่นลงสั่นลง ฮะ
บอกให้ยับวง
โอ้ วงก็120ผู้
ปะโต อะปุ๋ย
ฮะ เนี่ย
เบิ้งดู
ผักใช่ไหม
อ้ำเมาตัวทีบ สาวเหล่บ้านนา ปาหวาน
ไปจ้า
ที่พบน้องคืนนั้น เสมอ
โอ้ยังบ่
นี่มันจึงได้ลงมานี่ ตั้งแต่เลี้ยงชีวานี่ ไปลุกบ้านดงโย่บ่มืออื่น
มาแต่เช้ามันจะบ่เมื่อย มาสายแล้วมันแดด
ตีสี่แล้วมืออื่นนี่ ซ้ำนี้ก็มือนอนเว้นอยู่ละมืออื่น
ไม่ตอนนี้ได้50ได้มาแต่เช้า50 60นะ ก็สั่น
ตาเข้าเตี้ย
สมัยน้อย
ตาเข้าดูกงูอันนี้ ตาบ่ทันใดผัด
เขานั่งก็บอก
ไปซาว
ตายก็ไม่ได้
ก็อ่อนเนาะ ไปเด้อไปไปเด้อทางมานี่แล้วก็เมื่อดอก มาลุกไปชุดนี้ก็เมื่อดอก งัวก็บริตัดหญ้าให้เลยได้มั้ย ขาด ขาดคือกัน
ขาดทั้งสั้น
ขาดคือกัน
สั่นโทษสั่นเหลือ ถ้าพูดปัญญาอยู่ โอ้
กระลกย่อไป
หย่อมันบ่ฮอด หย่อมันบ่ฮอดมันเมื่อย
โอ้ย ยังบ่ทันได้เสียง
อืม
ข้าวเดียวหา10 มัดแล้วก็ไปตั้งแต่ ได้จักมัดแล้ว มาดามได้จักมัดแล้ว
อันนี้ก็ยังอ้า
10 มัดแล้ว 10 มัดนะ
10 มัดแล้ว
คือเก่งแท้
100 เส้นละ
เสร็จแล้วใช่ไหม เซียนอีนี้นี่เนาะ
เซียนลูกกะ
มาข้าวเดียวได้10ปัดทั่ว ลบ30 ปี ถ้าลบ40นี่สิกว่านี่ได้นี่ สักจึกนี่100
โอ้ น้ำลายก้มลงไปจากห้าบาท
เอ็มจะนี่ไปหาใบส่งที่ได้บท30 มัด
โอ้
อื่นก็มาลบอีก